โดนครับนะนะ โดนครับนั่นนะ โดนครับนั่นนะนี่ สีชอบครับสีโปรดตัวนี้ตัวแรกเลยโดนแล้ว เออ ยกข้ามมาเลยนะครับ ชึบ นี่ครับแล้วนะโอ้เต็มเต็ม เต็มเต็มเลยนะ สีขาวสวยๆครับนะนะ กบติดปีก สามจุดแปด กัดปากแหกแบกปลากลับบ้านนะครับนี่พบกันได้ที่ร้านจำหน่ายอุปกรณ์ตกปลาทั่วประเทศไทยนะครับตัวนี้นี่ไง ตัวแค่นี้ก็กัดติดเขาแล้วนะดู ไซส์ปลาเค็มนะครับ สีขาว กบติดปีก สามจุดแปด กัดปากแหกแบกปลากลับบ้านนะครับนะนะฝากไว้ด้วยนี่ใบหลิวฟิเตอร์ ได้เยอะแน่นอนโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันต่อแล้วนะ ชุบ โดนครับแล้วนะ โดนครับ เอา หลุดเลย สีขาว หลุดไปเลยนะนะน่าเสียดาย นี่สีชอบผมเลยนะเนี่ยสีโปรดเลย สีขาว จะยกอยู่แล้วมาถึงข้างหน้ามันมีผักบุ้งนะครับติดผักบุ้ง สะบัดหลุดไป เคฟนะนะเดี๋ยวดูกันต่อ จะมีแต้มไหมสีขาว สีชอบผมเลยนะตัวเนี้ยตัวโปรดเลยตัวรักเลยเนี่ยโคตรรักเลยตัวเนี้ยสีขาวสวยๆเลยเคเดี๋ยวไปดูกันต่อครับนะนะไป ลาปลากัดจะได้เห็นเน้นๆดูกันต่อครับนะนะ ชุบ ตีขึ้นฝั่งแล้วดึงลงครับนะ นี่นะ โดนครับแล้วนะโดน โอ้ตัวไม่ใหญ่นะครับ มีแต่ปลาไซส์นี้หรือไงครับ ยกเลยครับ ไอ้จ้า นี่ครับนะนะ ไซส์ปลาเค็มอีกแล้ว สีขาว สวยๆเลยสีขาวครับนะนะ โอ้ ใส่ปลาเค็มอีกแล้วตัวแค่นั้นกัดติดนะครับอย่างที่บอกเหยื่อใหญ่ไม่จำเป็นว่าจะต้องปลาใหญ่เสมอไปนะครับเหยื่อใหญ่ปลาเล็กก็ใช้งานได้ผลนะครับเยี่ยมเลย ใช้งานได้ดีเยี่ยมใช้คำนี้ดีกว่าคือตัวเล็กก็กัดติดครับนะนะ โอเคครับเดี๋ยว ไปดูกันต่อ ตีขึ้นฝั่งแล้วดึงลงแบบนี้เย็นๆแบบนี้ไม่รู้จะมีแต้มหรือเปล่า ขึ้นฝั่งดึงลงมีตัวโดนแน่นอนครับนี่ จำไว้เลยกบติดปีก สามจุดแปด กัดปากแหกแบกปลากลับบ้านครับนะนะโอเคเดี๋ยวไปติดตามชมกันต่อครับไป โดนครับนะนะ โดนครับนะนะ โดนอีกแล้ว ขึ้นฝั่งดึงลงเหมือนเดิมครับ ยกขึ้นมาครับนะนะ อือหือ คือตัวนี้อมมิดเลยครับนะ อมไปเลยอ่ะดูดิ ลงคอเลยอ่ะ นี่ ตัวแค่เนี้ย ลงคอไปเลยครับนะนะ ฝากไว้ด้วยครับกบติดปีก สามจุดแปด กัดปากแหกแบกปลากลับบ้านครับนี่สีขาว สวยๆเลยครับนะนะ เยี่ยมมากครับ สีขาวนะครับนี่ ช่อนไซส์นี้กัดติดนะครับไซส์ปลาเค็มนะครับ สองนิ้วนะครับ นิ้วสองนิ้วนี่ไซส์เนี้ย กบติดปีก สามจุดแปด กัดปากแหกแบกปลากลับบ้านครับนะนะน้ำหนักดีตีไกลไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะตีไม่ออกนะนี่ สามจุดแปด ตีไกลแน่นอนโอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อครับนะนะ แสงเริ่มจะหมดแล้วครับโอเคครับขอบคุณครับ โหนี่ครับนะ อีกตัวครับ ก่อนกลับ น่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วครับ ยกครับ ชึบ นี่ นี่มีไซส์นะครับนะสองสามขีดนะครับ ดูลงคอเลย กบติดปีกครับ สามจุดแปด สีขาวนะครับ นี่ ลงคอเลยตัวนี้ กัดปากแหกแบกปลากลับบ้านนะครับ นี่ ห้าโมงสี่สิบครับแล้วนะ หมดเวลาแล้วแหละ ตอนนี้มันมืดไวมากนะครับ หมดแสงแล้ว โอเคนะนะนี่ ฝากไว้ด้วยครับ กบติดปีก สามจุดแปด กัดปากแหกแบกปลากลับบ้านครับนะนะนี่ โอเคครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ คลิปหน้าครับนะนะ โอเคครับ ฝากผลงานด้วยนะ นี่ ฝากติดตามด้วยนะครับ ไปนะครับ